ยังก็ไผ่เงิน
ไผ่เงิน น้องไผ่เงินค่ะ
หนูลูกกำลังงามเลย สรรพสิ่งทั้งปวงพระพุทธเจ้าบอก คนเรามนุษย์ทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายต่างเกิดเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ เป็นลูก เป็นบุตรเป็นธิดาเป็นสามีภรรยา เป็นคู่แค้นอาฆาตเวียนว่ายตายเกิด ไม่จบไม่จบภพจบชาติเรียกว่าวัฏฏะเรียกว่าเวียนวัฏฏะวน เพราะฉะนั้นที่เขาได้มาเกิดมาเจอกับเรานี่ก็เป็นเพราะว่าเขาเคยเป็นบริวาร เคยเป็นบุคคลที่รักของเรามาก่อน บุคคลผู้มีใจเข้าถึงธรรมผู้มีความเมตตา เข้าถึงโลกุตตระก็จะเข้าใจว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย ต่างเสมอกันด้วยสามัญลักษณ์คือทุกขังอนิจจังอนัตตาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่ว่าจะเป็นคนเป็นเทวดาเป็นเดรัจฉานเป็นมนุษย์อมนุษย์ กายทิพย์กายหยาบสรรพสิ่งทั้งหลายต่างตกอยู่ภายใต้ไตรลักษณ์เวียนว่ายตายเกิดเพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีเมตตาจึงเรียกว่าเข้าถึงธรรมอันประเสริฐเข้าถึงความเมตตาที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ว่าสัตว์ทั้งหลายก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราชาตินี้ปัจจุบันนี้เราได้เป็นมนุษย์เพราะบุญเก่าของเราที่ได้ทำมาแต่เขากำลังใช้กรรมเกิดเป็นเดรัจฉานเขาจึงมาพบเจอเราเราจึงเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนเขาเมื่อก่อนเขาอาจจะอุปถัมภ์ค้ำจุนเรา แต่เขาใช้กรรมคิดว่า ขอด้วยคุณของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในวัฏฏะอันยาวนานนี้ ก็จงนำพาดวงจิต ดวงวิญญาณเรียกว่าธาตุรู้ของน้องไผ่เงิน จงไปกราบไหว้พระจุฬามณีเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์เพื่อรอเวลากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่อีกครั้งเพื่อบรรลุธรรมเข้าถึงธรรมเข้าถึงโลกุตระคือวิมุตติหลุดพ้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด บุญใดกุศลใดก็ตามที่พระอาจารย์วัดป่าแล้วน้องเณรและบุคคลทั้งหลายที่ทำบุญกุศลทานศีลภาวนาก็ขออนุโมทนาให้ลูกได้มีส่วนบุญในบุญอันนี้ความสงสารเมตตาก็ทำได้แค่อธิษฐานจิตขอดวงวิญญาณของลูกไผ่เงินจงไปสู่สุคติ ไปกราบไหว้จุฬามณีบนสวงสวรรค์นะลูกนะกราบพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นเทวดา เพื่อรอลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อบรรลุธรรมนะลูกนะ
ให้น้องตาสว่าง ชาติหน้า
ชาติหน้าเกิดมาอันนี้เขาใช้กรรมไม่เป็นไรไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบตาบอดหูหนวกหรือเป็นอะไรทุพพลภาพทางกายของพวกนี้ก็ยังมีทุกขังอนิจจังอนัตตาเสมอกันหมดแม้รวยล้นฟ้าก็ยังเป็นทุกข์ก็ยังเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาไม่ว่าจะเป็นบัณฑิตไม่ว่าจะเป็นยาจกเศรษฐีทุกสรรพสิ่งต่างเสมอกัน ผู้มีใจเข้าถึงธรรมเท่านั้นจึงรู้จึงไม่คิดว่าจะ ได้เปรียบเสียเปรียบเพราะฉะนั้นบุคคลทั้งหลายนอกจากปุถุชนแล้วจะมีความยึดมั่นถือมั่นมีความเห็นผิดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิความจะยึดว่าเป็นตัวเป็นตนยึดว่าเป็นตัวของกูของกูสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างเป็นอนัตตาแห่งธรรมสัพเพธัมมาอนัตตาทุกขังอนิจจังอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ขอให้ลูกไผ่เงินได้ใช้กรรมหมดแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสรวงสวรรค์นะลูก เทพพยดาเทพบุตร ตามบุญบารมีที่ตนเองสร้างไว้แต่ภพก่อนปางก่อน เมื่อเกิดมาเสวยชาติเป็นเดรัจฉาน ก็เป็นหนึ่งในอบายภูมิทั้งสี่ เรียกว่าเดรัจฉาน ขอให้ลูกนั้นหมดเวรหมดกรรมไปเกิดเป็นเทวดา ไปไหว้จุฬามณีกราบพระพุทธเจ้านะลูกนะ สาธุ สงสารหมดเลยลูกเอ้ย
สาธุ สาธุ
นอนนะลูกนะ สวยแล้วเนี่ย เขากำลังสวยเลย แต่ก่อน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาธุ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. ดูก่อนสัตว์ทั้งหลาย ร่างกายนี้ก็เปรียบเสมือนท่อนไม้ท่อนฟืน ที่เขาทิ้งเสียแล้ว ต่างนอนทับถมซึ่งแผ่นดิน ขอให้ท่านทั้งหลายอย่ายึดมั่นถือมั่น รูปนามสังขารเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตา ขอให้น้องไผ่เงินไปเป็นเทวดาบนชั้นสวรรค์นะลูก กราบจุฬามณี เอาน้ำมานะ เดี๋ยวจะหยาดน้ำอุทิศให้เขา Tassa ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงเกล้า ขอสัตว์ทั้งหลายที่เกิดอยู่ในสากลโลก ด้วยความทุกขังอนิจจังอนัตตา สรรพสัตว์ทั้งหลาย วัดอาตมาก็สร้างมาได้ อยู่มาได้ด้วยผู้ที่มีจิตเมตตา เรียกว่าสายบุญสายธรรม ญาติธรรมมาจากน้องหมาน้องแมว หรือว่าเป็นญาติธรรมของเรา ก็ขออนุโมทนาในส่วนนี้ บุญกุศลอันใดที่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า สามเณรเถรชีได้ประพฤติได้ปฏิบัติ ก็จงมาเป็นเดชเป็นเดชะ เป็นพลวะเป็นปัจจัยอุปนิสัยต่างๆ ให้ท่านทั้งหลายมีสติปัญญา มีจิตอันมั่นคงแน่วแน่ สว่างไสว มีความสุขกายสุขใจทุกทิวาราตรีกาล ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ และขออุทิศบุญนี้ให้แก่น้องไผ่เงิน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีรีสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลังสัพพพุทธานุภาเวนะ
สาธุสาธุ
สัพพธรรมภะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพเทวานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเม ขอเทวดาทั้งหลายจงรักษาท่าน ขอพระธรรมทั้งหลายจงรักษาท่าน ขอพระสงฆ์พระอริยเจ้าทั้งหลายจงรักษาท่าน ขอเทพเทวาจงรักษาท่าน ให้มีความสุขตลอดทุกวิวาราตรีกาลเทอญสาธ
สาธุสาธุสาธ
ุ แล้วก็ทำพิธีฝังนะทำเสร็จหมดแล้วนะลูกนะ
ุ
ไปดีนะ
อยู่ตรงนี้นะลูก อยู่ใต้ต้นไม้นะ อยู่ตรงนี้นะลูก อยู่กับน้องนะลูก ก็จะมีน้องถั่วเขียวกับถั่วดำนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงปลาย แผ่นเนี่ยค่ะ ให้น้องอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงร่มเงาของใต้ต้นไม้มะม่วง ใต้ต้นมะม่วงนะลูก นี่มีต้นมะม่วง มีต้นไม้ หนูหมดเวลาของหนูแล้วนะลูกนะ หมดเวรหมดกรรมแล้ว อายุไขหนูมาเท่านี้นะลูก หมดอายุไขของหนูจริงๆ เมื่อเช้ายังวิ่งเล่นอยู่เลย พอตอนบ่ายก็มาอยู่ใน ใต้ดินซะแล้วลูก หลวงพ่อก็มาทำพิธีให้แล้วนะคะ ก็น้องก็ถือว่ามีบุญนะคะที่ ไม่ได้ จากไปโดยลำพังหรือโดดเดี่ยวนะคะ อย่างน้อยแม่แกงก็ได้ทำพิธี มีแม่อยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ทำพิธีให้เขานะคะ เขาจะได้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ นี่อยู่กับน้องตรงนี้อยู่ด้วยกันลูกนะ มีต้นไม้เต็มเลย ต้นไม้เต็มเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แม่จะดูแลที่เหลือให้ดีต่อไปนะคะ ที่เราต้องดูแลอีก 79 ชีวิตนะคะ ยังมีอีก 79 ชีวิตที่แม่ต้องดูแลอีกต่อไปนะคะ แม่ก็จะต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็ต้องทำใจนะคะ เมื่อมันเกิดมาแล้วก็ต้องปล่อยวางนะคะ ให้ดูมะยมนะคะ นี่ ต้นมะยมนะคะ มะยมออกลูกเต็มเลย มะยมหวานด้วยนะคะ มะม่วงก็ออกลูกเต็มเลย ตรงนี้นะคะ